มีรถตาครับ
อะไรอะไรปลาไหลมีปลาไหลได้ไงปลาไหล
แล้วทำไมต้องใส่รถตา
นายฮ้อยปากแข็ง เหี่ยวแฮงบ่มี
เรา
จะแก้ไข
เอาเร็วเลย
ซับไทยครับซับไทย นายฮ้อยปากแข็งเรี่ยวแรงไม่มี เดินไปดีๆ เจอผีหญิงสาว ผิวเธอช่างเนียน คิ้วเขียนปากขาว ผิวขาวดาวดาว ผมยาวปกไหล่
ดีเจ๊กว่ะ
นายฮ้อยไม่รู้ จึงกรูเข้าใส่ คิดว่าจะได้เธอมาเป็นเมีย ทำเสียงออดอ้อน
หาย่ำหาย่ำ
ซ่อนเร้น
เออ
บอกว่าอ่อนเพลีย
แย่มหัวกันน้อย
ไม่มีเมียคอยนวด
เป็นไรครับ
เป็นไรครับ
พี่สาว ดีเกีย
เป็นไงครับ
ปวดไหล่ปวดไหล่
สาว
ปวดไหล่
เออโอ้ยใส่ตำรวจให้เลย
โอ้
เมียกับโบมี่
ครับผม
ข้า
พี่สาว
พี่สาว
นายฮ้อยช่างคิด บอกเจ็บ ปวดปวด อยากได้คนนวด ก็คงสบาย ผีสาวขุ่นเคือง ตาเหลืองเข้าใส่ พูดเอาอกเอาใจ นวดได้แต่หลับตา
เอาพูดใจ
ได้ นวดได้แต่หลับตาครับ
ได้ดีวะครับนี่ได้ดีวะ
ได้ครับโอ้ย หลับตาหลับตา
มีหญิงคือบอกครับเนาะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนอนนอนไหนวะนอนไหนวะ
นั่งลงนั่งลง เอาแล้วมึง
ร้อนร้อนร้อนจันดาราแล้ว
เฮ้ย อย่าพันกัน ที่ผมทำอะไร
นวดนวด
นายฮ้อยได้ฟัง
เชิญ
ก็หันหลังเข้าใส่
ขันหลัง
นวดเลยจ้ะตามสบาย
เออเออมองนี้
ถ้าหายมีรางวัล
เออมองนั้นเออ
มือเธอ้ช่างเย็น
โอ ย
นวดเอ็นสุขสันต์
โอ้
รู้สึกเจ็บพลัน ไม่หันมามอง
ถึงเรียนแล้ววะ เออมา
เหลือบตามองมา เป็นตาออนซอน ผู้หญิงละอ่อน กลายเป็นผีสาว
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย
เฮ้ย ว่ามันทำไมอะไร
นายฮ้อยเห็นทัน ไม่ทันนับก้าว มีขายาวๆ สาวได้สาวเอา ล้มลุกเปลือกกล้วย ช่างช่วยนึกเรา คราวหน้าไม่เอาแบบนี้อีกเลย
โอ้บ่เอาดอกผีมันนี่แม่ เกือบตาย
เรา
นอนดีกว่า
เราก็รอ สมมติว่า
นอนพักหลายวัน ก็ฝันเห็นผี ทันคิดอีกทีต้องไปทำบุญ
โอ้เป็นจังซี่เนาะโอ้ เจ็บปวด สงสัยห้องบ่ได้เฮ็ดบุญหลายเลยนี่โอ้ ไปหาใส่บาตรกันหน้ามื้อเช้านี่ ให้หลวงพ่อเป่าน้ำมนต์จักหน่อยกันนะ น่าใส่บาตร
ฝันเลย
เอาของใส่บาตรกันนะ
ทำบุญครั้งใหญ่จิตใจเกื้อหนุน อีกทั้งให้ทุนแก่เด็กยากจน
เอาหลวงพ่อเป่าน้ำมนต์ให้พรกันได้เด้อหลวงพ่อ
เอาพ่อแบบไหนล่ะครับ
เอาหลวงพ่อมีพรจังไดกัน
เอาพ่อกับผมกับพ่อกับแม่ครับ
เอาหลวงพ่อเป็น ตลก เฮ้ยหลวงพ่อเป็นตลกวะนี่
โอ้พ่อครับพ่อกับแม่ของพ่อเป็นครับ
โอ้โหเห็นน้ำกับมาพันกันต่อ เอาป้อนแบบว่าเขาให้ทั่วไปนะหลวงพ่อ
เอายาทาก่อน
เออนั่นละนั่นละ
อ๋อยาทาเท่านั้นละ
เป่ามนต์พร้อมเด้อ
ฮะ
เป่ามนต์พร้อม
ม้วนยังล่ะ
มนต์ยังกับมนต์ดำมนต์ขาวเป่ามาหมด
อ๋อเอาม้วนชมพูเลยปะ
โอ้ยไหนมาหลวงพ่อ
ล่ะพ่อเด้อ
ป้อนเตรียมรับเลย
อ่ะไปแล้วแล้ว
เอา ไม่ได้ถึงอ่ะ
เอาในใจมันอยู่ที่ใจ
โอ้สาธุ ต้องหายดีแล้วแหละหลวงพ่อ ต่อไปนี้จะไปทำบุญได้วันนี้
ทำบุญยังไงไปทำอะไร
ไอ้อย่าไปทำบุญให้เด็กน้อยได้วันนี้หลวงพ่อ สาธุหลวงพ่อ
ครับผม
ยังครับ
เป็นตะลุตัวแท้เด็กหน่อยเนี่ย
เป็นอะไรวะ
เป็นหนังสือใส่เวลา
วันนี้ครับ วันนี้คือกันครับ
เอาเนี่ยเอาไปเก็บเลย
โอ้ เหลื่อมดีนะครับขอ
สบายใจไม่สบายใจ เอาหมวกกันน็อกนี่ขี่รถไปไหนมาไหน จักรยาน
โอ้ยแต่มันบาดดวงตาเนี่ย
ทำบุญแล้วสบายใจ
ชีวิตที่ดี มั่งมีมากล้น หายจากเศร้าหม่น ผู้คนเยี่ยงอย่าง
ไปยังซีเลย
เอาเป็นยังไงทำงานของกลุ่มนี้ มี อ่ะเดี๋ยวให้ตัวเขาเองพูดก่อน
สำหรับการทำงานนะครับก็ให้ความร่วมมือกันทุกคนนะครับ ก็ทั้งแสดงทั้ง เขียนเรื่องก็มีคนเขียนเรื่องก็มี แต่งเรื่องมีเขียนเรื่องแล้วก็มีวาดภาพด้วย แล้วก็มีนำเสนอก็รวมหัวกันคิดมาเป็นคอนเซ็ปต์ของนิทาน เล่าเป็นภาษาอีสานบ้านเรานะครับ